โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะว่าผมซูรู้ว่าอยู่เกม Don't Starve Together เนี่ยเนาะซึ่งวันนี้ผมก็จะมา ก็สอนอะไรสักอย่างเบื้องต้นนั่นแหละเป็นเบื้องต้นนะเนาะ ซึ่งแต่ผมคงน่าจะไม่ได้สอนเล่นเกมนี้เนาะ ซึ่งผมก็กลับมาเล่นเรื่องในโอกาสที่เห็นไหมฮะ Don't Starve ได้จับมือกับ Terraria นะคือแลกเปลี่ยนตัวละครกันเนาะซึ่ง Don't Starve ได้ทำการเอาตัวละครของไอ้เจ้ากวางบูตัวนี้เห็นด้านขวาไหมนี่ไอ้กวางตาเดียวเนี่ยสัตว์ประหลาดเนี่ยไอ้ตัวบอสเนาะ ไปให้เทอร์เรียเทอร์เรียก็เอาตัวลูกกระตาตัวนี้มาให้ Don't Starve เนาะโอเคก็ คลิปนี้ก็สอนแค่พวกลง mod เรื่องต่างเนาะ แล้วก็สอนวิธีซื้อตัวละครแบบไม่ต้องเสียตังค์ด้วยเนาะ ใช่ก็ mod ที่ผมใช้ก็จะมีประมาณนี้เนาะนี่อย่างแรกก็เป็น mod เลือดอะไรต่างๆพวกเนี้ยซึ่งมันจะมีบาง mod ที่ใช้ไม่ได้เนาะก็คือ mod นี้ mod นี้จะเป็น mod ภาษาไทยซึ่งเมื่อก่อนมันใช้ได้แต่ตอนนี้คือถ้าท่านผู้ชมกดใช้ใช่ไหมฮะ ท่านผู้ชมเนี่ยจะไม่สามารถเข้าเซิร์ฟได้เลยก็ทำใจเนาะตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้ว ซึ่งหน้านี้คือไอส่วนของซีเลน mod เนี่ยไอข้างล่างเนี่ยคือเป็น mod ส่วนตัว ส่วนเซิร์ฟเวอร์ mod ก็คือเป็น mod สำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เราสร้างเนาะ ก็แล้วแต่คนตั้งเนาะ เนี่ย เรื่องต่างพวกนี้ส่วนตัวนี้เป็น mod ระยะการโจมตีของ monster เนาะ อย่างแรกเลยที่ผมจะมาสอนที่วิธีการซื้อพวกตัวละครกับซื้อผ้าก่อนเนาะเวลาแบบไม่ต้องเสียตังค์เนาะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ นี่ กดมาตรง item นะฮะแล้วมาตรง นี่เนี่ยถูกแล้วนะฮะ ท่านผู้ชมเห็นทางด้านบนซ้ายของหน้าจอไอ้บนซ้ายเนี่ยคือเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไร เส้นด้ายสีแดง ซึ่งเส้นด้ายสีแดงเนี่ยมันจะสามารถเอามาซื้อตัวละครหรือ skin หรือเสื้อผ้าได้เนาะซึ่งวิธีการได้ก็คือในทุกๆวันเนี่ย ท่านผู้ชมเนี่ยจะได้กล่องของขวัญใช่ไหม ทุกๆไม่ใช่ทุกวันดิคือในหนึ่งวันเนี่ยทุกๆกี่นาทีท่านผู้ชมจะได้กล่องของขวัญหนึ่งกล่องซึ่งมันจะสุ่มนะฮะว่าจะได้ไอ้ของพวกเนี้ยว่าจะได้เป็นแบบอะไรสักอย่างนะฮะซึ่งไอ้ของพวกนี้สามารถเอาไปแปลงเป็น เส้นด้ายสีแดงได้นั่นเองเนาะ ซึ่งก็ มันจะมีบางชิ้นที่มันจะไม่สามารถแปลงเป็นเส้นด้ายสีแดงได้เนาะ อ๋อ ก็คือถ้าเป็น skin ของไอ้พวกอุปกรณ์ในเซิร์ฟเวอร์แบบไอ้พวกแบบไอ้พวกขวานอย่างเงี้ยพวกกรงนกอย่างเงี้ยมันคือมันจะไม่ได้นะ สิ่งที่จะสามารถแปลงเป็นเส้นด้ายสีแดงได้ก็คือจะเป็น skin ของตัวละครนะไม่ใช่ skin ของอุปกรณ์เนาะ skin ของอุปกรณ์เนี่ยก็คือเนี่ยฮะ skin ของอุปกรณ์จะไม่สามารถแป๊บนึงนะ skin ของอุปกรณ์พวกเนี้ยเห็นไหมฮะอันนี้จะเป็น skin ของกรงนกเนาะ skin อุปกรณ์จะไม่สามารถแปลงเป็นด้ายแดงได้เนาะซึ่ง สิ่งที่แปลงเป็นด้ายแดงได้เนี่ยก็คือด้ายสีแดงแหละก็คือจะเป็นพวก skin ของตัวละครเท่านั้นนะนี่อย่างเช่นตัวนี้นี่จะเป็นเคราของตัววูดดี้เนาะน่าจะวูดดี้แหละมั้งอ่านผิดอ่านถูกป่ะ ครับนะ ผมอ่านถูกป่ะ เอาวิลสันนะผู้ชมขออภัย ไม่ใช่วูดดี้เราเป็นวิลสันโนผู้ชม ก็แบบนึงนะ นี่ ให้กดมาตอง skin ของอะไรก็ได้อย่างเช่น skin หนวดอะไรเงี้ย skin เสื้อผ้าอะไรเงี้ยกดมาสักอันหนึ่งเห็นไหมฮะแล้วกดตรงนี้ unravel นะฮะแล้วกดที่เห็นไหมฮะพอหนึ่งผู้ชม พอผู้ชมเนี่ยกดที่ unravel ใช่ไหมตอนไอ้ตรงนี้มันจะเขียนว่าในหนึ่งอันเนี่ยจะสามารถแปลงเป็นด้ายแดงได้กี่อันเนาะให้กด unravel เลย พอเรากดปุ๊บใช่ไหมฮะ เห็นไหมฮะบนซ้ายด้ายแดงเราจะเพิ่มขึ้น ซึ่งไอ้พวกด้ายแดงสามารถเอาไปซื้อได้เนาะอย่างเช่นนี่อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมฮะนี่ผมอยากจะซื้ออันนี้ผมก็กดปุ๊บเห็นไหมฮะ ใช้ด้ายแดง 4.5 อัน นั่นเอง ซึ่งตัวละครผมไม่แน่ใจว่า มันสามารถใช้เดี๋ยวนะ ตัวละครที่ผมไม่มีตัวนี้ ปิ๊บนี่ไง อย่างเช่นตัวละครตัวต้นไม้ตัวนี้เนาะมันจะต้องใช้ด้ายแดง 2,700 ได้เนาะถึงจะซื้อตัวละครตัวนี้ได้1ตัวนั่นเอง ซึ่งก็เยอะพอสมควรเลยเนาะเห็นไหมท่านผู้ชมก็เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะซึ่งตัวละครที่ผม ก็คือไอ้ครั้งแรกที่ผมมาเล่นเกมเนี้ยคือผมมาเล่นตอนช่วงที่ตัวละครโวท็อกเนี่ยมันมาแรงเนาะ ไม่ใช่มาแรงสิเป็นตอนที่ตัวละครใหม่โวท็อกตัวเนี้ยคือ พูดนั่นคือผมมาเล่นตอนที่ตัวละครตัวนี้มาเนาะ ซึ่งก็นี่ ผมซื้อทั้งเซตเลยเนาะก็คือเซตหนึ่งมันจะมีทั้งตัวละครแล้วก็มี skin วัวแมนทอร์แล้วก็นี่ แล้วก็ไอ้ยักษ์เนาะกอบลินแล้วก็นี่ตัวเนี้ยจำชื่อไม่ได้แล้ว ส่วนเจ้านี่ไอตัวนี้ผมใช้เป็นด้ายแดงซื้อเอาเนาะนี่ ซึ่งก็นั่นแหละฮะกว่าจะได้มาก็ยากยากไม่ใช่ย่อยอยู่นะ นี่ก็จะเป็นวิธีการซื้อโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เนาะซึ่งก็ ข้อดีก็มันซื้อได้แหละแต่ว่าข้อเสียคือมันต้องใช้เวลาสักนิดนึงเนาะ ถ้าใครอยากได้มา หรือตัวอย่างเช่นไอ้พวกนี้นะไอ้พวกเนี้ยก็สามารถเดี๋ยวนะโอเค อิมจิไม่สามารถได้ อิมจิไม่สามารถแปลงเป็นด้ายได้เนาะ อิมจิไม่สามารถแปลงเป็นด้ายแดงได้ ส่วนนี้ไอ้ภาพวาดภาพพื้นหลังโปรไฟล์โอเคแปลงได้เนาะ ภาพพื้นหลังโปรไฟล์สามารถแปลงได้ส่วนเจ้าพวกนี้แปลงไม่ได้ ตัวเนี้ยภาพวาดแปลงได้ไหมโอเคแปลงได้เนาะโอเค มาต่อมาเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการลง mod นะฮะไปเดี๋ยววิธีการลง mod ก็คือต้องลง mod ใน Steam เนาะไป โอเคผู้ชมก็ขั้นแรกนะก็เข้ามาหน้า Steam แล้วไปกดที่คลังเนาะแล้วก็ไปกดที่เกม Don't Starve Together นั่นเอง จากนั้นมากดที่ Workshop นะฮะ Workshop นี่คือมันจะไว้ค้นหา mod เนาะจากนั้นกดตรงนี้ค้นหา Don't Starve Together แล้วก็มาพิมพ์ mod ที่เราต้องการได้นะอย่างเช่นผมต้องการ mod มันที่แสดงระยะการโจมตีของศัตรูเนาะเอ้ยไม่สิ monster นั่นเองนี่ แล้วก็ enter ซึ่ง mod ที่ผมลงไปก็คือ mod นี้เนาะนี่ display attack range นั่นเองเนาะ ซึ่งไอตอนที่เรายังไม่ลง mod เนี่ยมันจะขึ้นให้สมัครสมาชิกอย่างนี้พอเรากดสมัครสมาชิกปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้ เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้เลยเนาะ พอมันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็แสดงว่าเราลง mod เสร็จเรียบร้อยแล้วมีแค่นี้ผู้ชมก็วิธีการลง mod ก็แค่นี้เลยนั่นเองเนาะ นั่นแหละผู้ชม ก็พอเราเข้าไปในเกมใช่ไหมฮะจากนั้นให้เราไปทำการกดที่ mod ปุ๊บใช่ไหม พอกดที่ mod ปุ๊บมันจะมีชื่อ mod ที่เราลงไว้ด้วยนั่นเองเนาะ ซึ่งก็ลงมาได้ง่ายเลยผู้ชมก็โอเค ก็ส่วนเรื่อง ไออะไรนะไอความสามารถของ mod แต่ละ mod ที่ ก็คือเดี๋ยวผมจะ ก็คือผมอาจจะไม่ได้ทำในคลิปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนั่นเอง ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะฮะว่า mod แต่ละ mod เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างเพราะผมเขียนไว้แล้วไป โอเคท่านผู้ชมก็คือ mod ตัวแรกนะท่านผู้ชมก็จะเป็น mod ที่มีชื่อว่า Minimap นะฮะท่านผู้ชม Minimap HUD ก็คือมันจะเป็น mod ที่ สะดวกมากสำหรับใครที่เล่นแบบโซโล่เนาะคือ พอเราลง mod ตัวนี้ท่านผู้ชมทางด้านบนขวาของหน้าจอเนี่ยจะมี map อยู่ข้างบนนะใช่ มันจะมี map ให้นะชม ก็คือปกติถ้าเราไม่ลง mod เนี่ยคือเราจะไม่มองเห็น map เลยเราจะต้องกด M อย่างเดียว เราจะต้องกด M เปิด map อย่างเดียวซึ่งมันจะลำบากสักนิดนึงเนาะ ใช่ซึ่งก็ผมขออภัยที่ผมจะเมื่อไหร่ที่ผมแสดงตัวอย่างให้ดูไม่ได้เพราะว่า ยังไม่ได้สร้างเซิร์ฟเลยไงยังไม่ได้สร้างเซิร์ฟท่านผู้ชมก่อนถ้าสร้างไปก็บาง mod คือมันอธิบายไม่หมดไงตอนนั้น มันก็เลยผมก็เลยคิดว่า อธิบายอีกดีกว่า ส่วนไอคลิปหน้าคือจะเป็นไลฟ์สดของ Don't Starve Together ซึ่งก็ น่าจะอธิบายละเอียดเลยอันนั้นอ่ะ ซึ่ง mod ต่อไปก็จะเป็น mod Combine Status เนาะซึ่งมันจะแสดงเวลาและวันฤดูกาลหรือพระจันทร์เต็มดวงหรือไม่เต็มดวงเนี่ยตอนคืนเนี่ย มันจะแสดงนะฮะว่าพระจันทร์เต็มดวงหรือเปล่าหรือมีครึ่งดวงหรือมีแบบเสี้ยวเนาะอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็จะแสดงอุณหภูมิของร่างกายด้วยเวลาเราหนาวหรือร้อนอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็มันจะสะดวกหน่อยสำหรับใครที่แบบชอบเดินทางไกลๆอะไรเงี้ยจะได้รู้ด้วยว่าอุณหภูมิเราร้อนหรือหนาว นะครับเพราะมันจะสะดวกมากในตอนฤดูหนาวกับร้อนเนี่ยใช่สะดวกมากเลย ต่อมาก็จะเป็น mod ที่ชื่อว่าอันที่3นะ ไอ Geometric เนาะ Geometric Element นะจะเป็น mod ที่แบบเรียกอะไรเวลาเราก่อสร้างใช่ไหมมันจะมีตารางมาให้อ่ะ เวลา สมมุติถ้าเราไม่มีตารางใช่ไหมฮะเราจะวางเบี้ยวไงมันจะมีปัญหาเรื่องการก่อสร้างเบี้ยวอย่างเงี้ย วางบ้านเบี้ยวอะไรเงี้ยมันไม่สวยไงผู้ชม สมมุติถ้าเรามี mod ตัวนี้ใช่ไหมเวลาเราก่อสร้างเนี่ยมันจะมีตารางเส้นมาให้เนาะซึ่งตารางเส้นเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถ สมมติเราอยากวางกล่องอะไรไอ้กล่องเก็บของเงี้ยวางใกล้ๆกันให้มันตรงไง แนะนำ mod ตัวนี้เลย รับรองถ้าเรามี mod ตัวนี้ผู้ชมเวลาก่อสร้างเนี่ยจะวางของตรงกันแน่นอนจะไม่เบี้ยวแน่นอน มาต่อมาก็เป็น mod ที่มีชื่อว่า Gesto Wheel นั่นเองคือ mod ตัวที่4เนาะ mod นี้จะเป็น mod ที่สะดวกสักนิดนึงเพราะเวลาเราเนี่ยจะกดใช้ emote ใช่ไหมหรืออีโมจิแบบเต้นอะไรเงี้ยหัวเราะอะไรเงี้ยหรืออีโมจิง่วงนอนอะไรเงี้ย จะต้องพิมพ์คำสั่งไงซึ่งมันจะไม่สะดวกไงแต่ mod ตัวนี้ ถ้าเราลง mod ตัวนี้ชมแค่เรากด G ค้างเนี่ยนะฮะก็จะสามารถกดอีโมจิได้แล้วนั่นเองเนาะ ต่อมาจะเป็นที่ mod ที่ชื่อว่า Smarter Crockpot ซึ่งอันนี้มันจะเป็น mod ที่เดี๋ยวนะ ก็คือแสดงเปอร์เซ็นต์ของอาหารที่เราสามารถ craft ได้นั่นเองก็คือ ตัวอย่างเช่นเราไม่รู้ว่าอะไรนะเราไม่รู้วัตถุดิบนั่นเองเนาะเราก็แค่ ไม่สิคือสมมติท่านผู้ชมเนี่ยไม่รู้วัตถุดิบว่าวัตถุดิบวันนี้ใช้ craft อะไรได้บ้างท่านผู้ชมก็ผมแนะนำนะให้ใส่วัตถุดิบไปมั่วๆได้เลยแล้วไออะไรนะไอ Smart Crockpot เนี่ยคือมันจะเป็นเหมือนหม้อทำอาหารอ่ะ หม้อทำอาหารที่ว่าแบบหม้อใหญ่ๆอะไรเงี้ย สมมติท่านผู้ชมใส่วัตถุดิบไปมั่วๆใช่ไหมมันจะขึ้นรูปเลยว่า ไอ วัตถุดิบสี่อย่างเนี้ยสามารถ craft อะไรได้บ้างอะไรเงี้ยคือมันจะขึ้นแค่อย่างเดียวนะที่สามารถ craft ได้นั่นเองใช่ มันจะขึ้นแค่อย่างเดียวที่สามารถ craft ได้นั่นเองเนาะ สมมติตัวต่อมาคือ Display Food Village นั่นเองเนาะถ้าอ่านผิดขออภัยเนาะ คือมันจะแสดงค่า status ของอาหารที่ เรากินไปเนาะว่า สมมติว่าผมกิน ไอ้ก้อนลาซานญ่าเนาะซึ่ง ลาซานญ่าเนี่ยมันจะแสดงค่าอาหารเช่นว่าเพิ่มค่าอาหารเท่าไหร่แล้วก็เพิ่มค่าน้ำเท่าไหร่แล้วก็เพิ่มค่าสติเท่าไหร่หรือว่าถ้ากินไปแล้วอาจจะลดค่าสติก็ได้เนาะ ซึ่งเกมนี้ค่าสติเนี่ยสำคัญมากเพราะที่ยิ่งค่าสติเนาะเราจะเป็นบ้าตาย นั่นเองเราเห็นภาพหลอน ส่วนต่อมาไอ้ wormhole icon เนาะ ก็คือใน map เนี่ยมันจะมีเหมือน หลุมดำเนาะไม่ดิมันจะเป็นเหมือนรูหนอนน่ะ ก็คือ พูดง่ายๆคือมันจะมีเป็นคู่ ซึ่งในหนึ่งคู่เนี่ยมันจะไปหากันได้แบบ จะพูดไงดีอะ สมมุตินะฮะผู้ชมมันจะมีรูหนอนอยู่6จุดซึ่งใน6จุดนั้นน่ะมันจะมีอยู่3คู่ นะครับผู้ชมก็สมมุติถ้าใครที่จำไม่ได้ว่าไอ้รูไหนเนี่ยโผล่ไปที่รูไหนเนี่ยก็คือแนะนำให้ลงมาตรงนี้เลย อย่างเช่นสมมุตินะผู้ชม ท่านผู้ชมลงรูหนอนรูที่1ใช่ไหมแล้วมันโผล่ไปรูที่6เนี่ยไอ้รู1กับรู6เนี่ยมันจะ mark เป็น1กับ1กับ1เนาะประมาณนี้ ใช่ สมมุติไอ้รูหนอนรูที่2เนี่ยมันจะโผล่ไปรูที่5ก็คือไอ้รูหนอนรูที่2กับรูที่5เนี่ยมันจะ mark เป็นมันจะเขียนใน map เนี่ยมันจะเขียนเป็นรู2กับรู2เนาะ พูดก็คือมันเป็นรูคู่เดียวกันอ่ะมันจะโผล่ไปที่เดียวกัน ไม่ได้ที่เดียวกันสิ มันรู2เนี่ยจะโผล่ไปรู5เนาะประมาณเนี้ยไม่รู้ผมอธิบายไม่ถูกอ่ะ ส่วนต่อไปจะเป็นว่าชื่อว่า Health Info เนาะก็คือมันจะแสดง HP ของวัตถุและสิ่งมีชีวิต ก็คือมันจะแสดงว่าHP ของวัตถุและสิ่งมีชีวิตคือ พวกนั้นคือมันจะแสดงเลือดของ พวกสัตว์ monster อะไรต่างๆพวกเนี้ยแสดงเลือดของพวกสัตว์แล้วก็พวกสิ่งก่อสร้างเช่นพวกกำแพงอะไรเงี้ยว่าเหลือเท่าไหร่ แล้วก็พวกดาบอะไรเงี้ย เพราะว่าท่านผู้ชมเวลาเล่นไปนานๆเนี่ยสมมติผู้ชมใช้ดาบใช่ไหม ท่านผู้ชมคงจะสงสัยว่าเอาดาบ ใช้มานานแล้วมันใกล้พังหรือยังอะไรเงี้ยแนะนำว่าให้ลงมาตรงนี้เลยมาตรงนี้มันจะสามารถรู้ได้ว่าดาบมันใกล้พังหรือยังเนาะก็คือมันจะเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์แหละ มันต่อมาจะมีมันชื่อเป็นจะเป็นมันชื่อว่าอะไรเนี่ย global point position เนาะ มันจะแสดงตำแหน่งของเพื่อนที่อยู่ใน map ไม่ว่าจะเดินไกลแค่ไหนมันก็แสดงเนาะแต่ว่าจะแสดงใน map แล้วมันจะเป็นเหมือนรูปไอคอนอ่ะ สมมติ ว่าท่านผู้ชมที่เกียจเปิด map ใช่ไหมมันจะมีเหมือนไอ้รูปไอคอนของเพื่อนเนี่ยว่าอยู่ฝั่งไหนบ้างอย่างเงี้ยสมมติเพื่อนท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ข้างบนใช่ไหมมันก็แสดงอยู่ข้างบนได้เลย เนาะ ก็คือมันจะเป็น mod หาเพื่อนนั่นแหละ มันจะแสดงตำแหน่งของเพื่อนที่อยู่ใน map แต่ว่าน่าจะเป็น mod ส่วนตัวเนาะหรือเซิร์ฟเวอร์ไม่รู้อะ น่าจะ mod ส่วนตัวแหละ mod ต่อมาจะเป็น mod ที่ชื่อว่า global pause เนาะ มันจะเป็น mod หยุดเวลาหยุดเวลาที่ความหมายผมคือแบบหยุดเกมหยุดเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยแบบหยุดเวลาเลยอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะมีปุ่มคีย์ลัดเนาะซึ่งปุ่มคีย์ลัดก็คือปุ่มตัว P นั่นเอง พอกดตัว P ปุ๊บใช่ไหมไอ ทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคือจะหยุดเลยจะไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากไอ้เจ้าของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะกด P อีกรอบเพื่อดำเนินการเซิร์ฟเวอร์ต่อนั่นเอง ซึ่งวันนี้มันสามารถเอาไว้ใช้สำหรับเหตุการณ์ที่ว่าแบบ อยากไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยแต่ว่ามี แต่ว่าอะไรเดี๋ยวมีสัตว์ร้ายกำลังมาอะไรเงี้ยกำลังต่อสู้อยู่อะไรประมาณนั้นแต่อยากไปเข้าห้องน้ำก็คือสามารถกดหยุดเวลาได้เนาะ เพื่อจะไปเข้าน้ำพอเข้ามาเสร็จก็กดตัว P เพื่อแบบเล่นต่ออะไรเงี้ยมันสะดวกหน่อยแต่ว่าอย่าใช้เยอะเลยเดี๋ยวคนอื่น ในเซิร์ฟเวอร์จะรำคาญเนาะ เนาะ ต่อมาก็ตามที่บอกไปเมื่อก่อนเลยเนาะเป็น mod แสดงระยะการโจมตีของ monster อะไรต่างๆพวกเนี้ย ซึ่งมันสะดวกมากเพราะว่าถ้าไม่มี mod นี้ เวลาสู้กับบอสเนี่ยจะลำบากมากเพราะว่า ไอเวลาสู้บอสเนี่ยคือบอสเนี่ยระยะการโจมตีมันเยอะไง ระยะการโจมตีมันเยอะนะผู้ชม mod ต่อมาจะเป็น mod ที่ชื่อว่าDon't Drop Everything เนาะคือตายแล้วของไม่ drop แต่ว่าไอ้ตายแล้วของไม่ drop นี่คือมันจะ drop แค่ 1 ถึง 2 ชิ้นเนาะไม่ดิมันจะ drop แค่1 ถึง 2 ชิ้นแล้วก็ส่วนของที่เหลือคือมันจะไม่ drop เลยเนาะ สมมุติว่าตัวผู้ชมเนี่ยมีของแค่ชิ้นเดียวคือมันจะ drop แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนั่นเองเนาะ ส่วนต่อมาจะเป็น mod ชื่อว่า Fire Resurrection เนาะคือมันจะเป็นเวลาตายแล้วเกิดที่กองไฟเนาะส่วนอันต่อมาก็ เกิดที่your skeleton respawn คือมันจะสามารถเกิดที่โครงกระดูกได้เนาะเวลาตายเนี่ย สมมุติ นี่แหละ สมมติเวลาตอนอยู่ตอนคืนใช่ไหมตอนคืนคือถ้าไม่มีไฟคือเราจะอยู่ในความมืดตายเนาะ สมมติถ้าเราอยู่ในที่มืดนานๆเนี่ยคือเราจะตายทันทีนั่นเองใช่เราจะตายทันที ดังนั้นถ้าท่านผู้ชมนะเกิดที่โครงกระดูกได้นี่คือจะดีมากเลยนั่นเองเนาะโอเคก็ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ ความสามารถเลยเป็นข้อดีของ mod ต่างๆนี้ว่าทำอะไรได้บ้างเนาะโอเคก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ส่วนตัวอย่างว่า mod ทำอะไรได้บ้าง ผมอาจจะให้ดูในคลิปหน้าซึ่งก็คือไลฟ์สดเลยนั่นเอง ใช่ ผมลืมบอกนะคือณตอนนี้ใน GTA เนี่ย ผมได้ทำการเล่น2เซิร์ฟนะผู้ชมก็ คือไอ้เซิร์ฟทั้งหมดที่ผมเคยบอกไปนั่นแหละคือมันยังขาย OC ไม่ได้ผมเลยเล่นเซิร์ฟอื่นพลางๆไปก่อนเนาะ ใช่ไม่ได้คือผมเล่น2เซิร์ฟนั่นเอง ก็คือตอนนี้คือเซิร์ฟน้ำซิตี้เนี่ยยังขายของ OC ยังไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะมากอ่ะ ก็เลยต้องเล่นเซิร์ฟอื่นพลางๆไปก่อนเพื่อที่จะหาเงินเนาะ ซึ่งตอนนี้เซิร์ฟที่ผมเล่นไม่ด้วยไม่ เซิร์ฟที่ผมเล่นบางพราวด้วยนั่นคือเซิร์ฟReal Time City นั่นเอง ก็สมัครไปเรียบร้อยสอบสัมภาษณ์เรียบร้อยนะฮะวันนี้เลยโอเคก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละผู้ชมก็ไม่ได้มีอะไรมากสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่องผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย